สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 วันนี้ผมมีพระหยกมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับ 500 บาท มีน้อยมากนะครับ มีน้อยมากเลย ก็เอา มาแบ่งปันกัน ส่วนมากจะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็ลองดูตามภาพ รายการละ 500 บาทนะครับ ปิดตามรายการ ปิดตามหมายเลขนะครับ นี่ รายการที่ 1 ครับ นี่เป็นหยกเขียว สายใหญ่นะ สายใหญ่นะ นี่สายธรรมดา นะเป็นหยกเขียวใหญ่เลย มีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่ หนาๆเลยนะครับ เป็นพระหยกเขียวใหญ่ เป็นสมเด็จหยกเขียวใหญ่นะครับ นี่ใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้เลย รายการที่ 1 นะครับ นี่เลย สวยๆอย่างนี้เลย นี่ รายการที่ 1 นะครับ ปิดตามรายการนะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ มีแค่10 กว่ารายการเองนะครับ นี่หายากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ แต่ก็มีคนถามหากันเยอะ อ่ะแบ่งปัน รายการที่ 1หยกเขียวใหญ่นะครับ รายการที่ 2 เป็นหยกแดงนะครับ เป็นสมเด็จหยกแดงใหญ่นะครับนี่ หนาๆเลย นี่เป็นหยกแดงนะครับสายใหญ่ ได้หยกนะครับ มีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่เลยนะครับ รายการที่ 2 ครับ รายการที่ 3 ครับ นี่ เป็นหยกเขียวใหญ่นะครับหนาๆเลยใหญ่ๆเลยเป็นหยกแท้นะครับ นี่เป็นสมเด็จโตนั่งโต๊ะหมู่บูชานะครับ ข้างหลัง นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ได้ใหญ่ได้หนาเลย รายการที่ 3 ครับ รายการที่ 4 ครับ นี่เป็นสมเด็จหยกนะครับหยกเขียว เป็นสมเด็จโตนั่งอธิษฐานจิตนะครับ เป็นสีเขียว นี่เป็นสมเด็จโตนะครับ นั่งอธิษฐานจิตเป็นหยกเขียว นี่ รายการที่ 4 ครับ รายการที่ 5 ครับ นี่เป็นสมเด็จโตนะครับ นั่งอธิษฐานจิตมีแผ่นทองคำแท้ แปะระบุพศที่สร้างนะครับ นี่ได้หนาๆเลยเป็นหยกเขียว หนาๆเลยนะครับ นี่ พระหยกนะครับ นี่หยกเขียว รายการที่ 5 ครับ รายการที่ 6 ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดครับผม เป็นหยกแดงนะครับเป็นหลวงปู่ทวด นี่ มียันข้างหลัง นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สวยงาม รายการที่6ครับ รายการที่7ครับเป็นสีเขียวนะเป็นหยกเขียวสมเด็จแหวกม่าน นี่ นี่รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นพระพิฆเนศนี่ สวยๆนะครับเป็นพระพิฆเนศ เป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นหยกเขียวนะครับนี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับพระพิฆเนศ มีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศด้วยนะครับ รายการที่8ครับนี่สวยงามนะครับรายการละ500 บาทปิดได้เลยนะครับนี่เบอร์โทรข้างล่างนะครับไปดีไลน์ด้วยนั่นเลยครับผม รายการที่9ครับนี่เป็นสมเด็จหยกนะครับแล้วก็ครุฑนะครับผมนี่ขี่ครุฑนะครับนั่งครุฑนะครับมีครุฑอยู่ใต้ฐานนะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะ นี่เลยนะครับ รายการที่9นะครับนี่เป็นสมเด็จนะครับแล้วก็มีครุฑ9ครับ รายการที่10ครับนี่เป็นสมเด็จหยกแดงนะครับนี่อันนี้ไซส์มาตรฐานแล้วนะ เนี่ยขี่ครุฑก็เหมือนกันนะครับไซส์มาตรฐานละอันนี้ไซส์มาตรฐานละไซส์เล็กละไซส์มาตรฐานไซส์มาตรฐาน นี่ เบอร์9เบอร์10นะครับเป็นสมเด็จแดงหยกแดง นี่ สมเด็จหยกแดงนะครับ นี่ไซส์มาตรฐานแล้วนะได้หยกแดงแดงนะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะ หยกแท้ๆนะครับสวยๆไซส์มาตรฐานเป็นหยกแดง รายการที่10รายการที่11ก็เป็นหยกเขียวนะครับนี่ ไซส์มาตรฐานนะครับหนาๆเลย สมเด็จ นี่เลยนะครับเป็นหยกเขียวนะครับไซส์มาตรฐานมีแผ่นทองแปะ รูปพศที่สร้างนะครับเป็นทองคำแท้นะครับนี่ เป็นหยกสวยๆเลยนะครับ หยกดูดซับนี่เลยนะครับหยกเขียวดูดซับ รายการที่11ครับ รายการที่12ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ เป็นหยกดำ แผ่นทองคำแท้แปะระบุพศที่สร้างด้วย2411นะครับ นี่เป็นหยกดำนะ เป็นหยกดำ นี่ เป็นหยกดำ รายการที่12ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นหยกดำ13เป็นหยกดำนะครับนี่เป็นหยกดำหายากนะครับหยกดำเนี่ยเป็นพุทธซ้อนหยกดำนะครับมีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศ นี่มีขั้วโต ข้างหลังเป็นตาชกรนะครับนี่รัชกาลที่4เป็นหยกดำนะครับเป็นหยกดำ นี่เลยนะครับ รายการที่13ครับ รายการที่14เหมือนกันครับเป็นหยกดำนะครับนี่เป็นพุทธซ้อน นี่เลยนะครับนี่มีแผ่นทองคำแท้แปะระบุพศด้วย นี่ เป็นหยกดำนะครับสวยๆเลยนี่ข้างหลังเป็นตาชกร นี่เลยนะครับแบ่งปันกัน ราคา500 บาทนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับผมนี่รายการที่14เป็นหยกดำนะครับ หมดครับวันนี้มี14รายการนะครับแบ่งปันได้เลยรายการละ500 บาทนะครับมีปลายทางครับขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะครับ